โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคย เป็นข้อมูลเลขเด็ดของแม่ทำเนียน lotery งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสิบเลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียน lotery งวดนี้นะครับ ก็จะมีหกหก สองหนึ่ง แปดสอง หกสี่ หกเจ็ด สองห้า แปดเก้า หกห้า สองเก้า และหนึ่งสามนะครับ มาเป็นระดับที่หนึ่งก็คือหกหก เป็นเลขมงคลเป็นอายุของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับหรือว่าสมเด็จพระเทพ มาเป็นระดับที่สองก็คือแปดสอง ก็เป็นเลข ครบรอบวันสถาปนาสำนักงานกองสลากนะครับ ต่อมาข้างกันฝั่งขวามือนะครับ แถวแรกก็จะเป็นเลขมงคลของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า พระราชสมภพ วันที่สองเมษายนสองสี่เก้าแปด รหัสประจำพระองค์เก้าศูนย์ห้า ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีหกห้า หกหก หกเจ็ด ศูนย์สอง สองสี่ สี่เก้าแปด สองหกหก สี่หกหก และเก้าศูนย์ห้านะครับ ต่อลงมีนะครับ เจ็ดสิบปีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ พระราชสมภพวันที่ห้าเมษายนสองสี่เก้าสี่ รหัสประจำพระองค์เก้าศูนย์สาม ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีหกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ห้า ห้าสี่ สี่เก้าสี่ สี่เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ และเก้าศูนย์สามนะครับ ต่อลงมีนะครับ หกสิบเจ็ดปี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองสี่เก้าเจ็ด เป็นนายกลำดับที่ ยี่สิบเก้า ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมี สองหนึ่งสองเก้า หกหกหกเจ็ด สามสองหนึ่ง สามหกเจ็ด และ สี่เก้าเจ็ด นะครับ ต่อลงไปนะครับ แปดสิบสอง ปีครบรอบสถาปนาสำนักงานกองสลาก วันที่ ห้า เมษายน สองสี่แปดสอง เลขที่ตั้งสำนักงาน สามห้าเก้า ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะมี ศูนย์ห้าแปดสอง สี่แปดสอง ห้าแปดสอง แปดสองห้า และ สามห้าเก้า นะครับ ต่อลงไปนะครับ วันที่ สิบสาม เมษายน วันมหาสงกรานต์ ปีใหม่ไทย เลขดับ สิบ หน่วยบนให้ดับ แปด เลขดับล่างให้ดับ หนึ่ง ก็อ่านตามข้อมูลนะครับ ต่อลงมาแถวข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นของอาจารย์กกหรือว่าอาจารย์กกนะครับ สำหรับวันนี้ให้ชุดสามตัวมา มี เก้าสองศูนย์ ห้าสองหก หนึ่งเจ็ดสอง และ ศูนย์เจ็ดเก้า นะครับ ชุดสองตัวก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สองเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก และ เจ็ดเก้า และก็ให้ระวังเบิ้ล สองสอง กับ เจ็ดเจ็ด นะครับ ต่อมาข้างกันก็จะเป็นเลขนำลาภ สำหรับคู่นี้นะครับให้ชุดสองตัวมา มี เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก หนึ่งหก หนึ่งห้า และ หนึ่งเจ็ด นะครับ ชุดสามตัวก็จะมี แปดเจ็ดเจ็ด กับ แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ ชุดสองตัวล่างก็จะมี หกหก หกแปด หกสอง ห้าสอง ห้าแปด และ ห้าหก นะครับ ที่วงกลมไว้ก็เป็นชุดเด่น ชุดเด่นสองตัวบนก็จะมี เจ็ดเจ็ด กับ หนึ่งเจ็ด ชุดเด่นสองตัวล่างก็จะมี หกแปด กับ ห้าแปด นะครับ ต่อมาข้างกันอีกนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของหมาสีหมอก สำหรับหมาสีหมอกวันนี้นะครับ ให้ชุดสองตัวบนมา มี สามสอง สามเก้า แปดสอง และ แปดเก้า นะครับ ชุดสองตัวล่างก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ และ ห้าเจ็ด นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักที่ทางแม่ทำเนียน lotery ได้รวบรวมมาลงไว้ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อเป็นข้อมูลแนวทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่ทำเนียน lotery ขอบคุณมากครับ